สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมจุดยกพลขึ้นบกที่มีความสูญเสียทางการทหาร ชนิดที่โลกจะต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์เลยค่ะ ขณะนี้เราอยู่ที่หาด Omaha ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าหาดในการยกพลขึ้นบกของฝ่ายพันธมิตร เพื่อปลดปล่อยฝรั่งเศสและขับไล่กองทัพนาซีให้ออกจากพื้นที่ในสงครามโลกครั้งที่สอง หาดนี้อยู่ในแคว้น Normandy ประเทศฝรั่งเศสนะคะ หน้าหาดจะมีป้ายแสดงถึงเหตุการณ์ของวันดีเดย์และความเสียหาย เราเข้าไปอ่านกันหน่อยค่ะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพนาซีได้ยึดครองยุโรปเกือบทั้งหมด เมื่ออเมริกาตัดสินใจที่จะเข้ารบกับฝ่ายพันธมิตร แผนการปลดปล่อยประเทศต่างๆก็ได้เกิดขึ้น หนึ่งในนั้นคือการปลดปล่อยฝรั่งเศสด้วยการยกพลขึ้นบกที่หาดชายฝั่งใน Normandy ซึ่งเป็นการร่วมรบของทหารเรือ ทหารบกและทหารอากาศ ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ชายหาดที่เป็นพื้นที่ยกกำลังขึ้นบกครั้งประวัติศาสตร์นี้มีความยาวประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร จึงต้องกระจายกำลังกันเข้าโจมตี โดยกองทัพของอเมริกาจะยกพลขึ้นบกบนชายหาดที่รหัสชื่อว่า Omaha และยูทาห์ ส่วนกองทัพอังกฤษจะขึ้นบกที่หาดโกลและสวอตและกองทัพแคนาดาจะยกพลขึ้นบกที่หาดจูโนหลังจากที่ได้วางแผนกันมาเป็นปี แผนการและวันเวลาก็ได้กำหนดขึ้น วันยกพลขึ้นบกจะเรียกว่าวันดีเดย์ ซึ่งตามแผนเดิมคือวันที่ ห้า มิถุนายน คศหนึ่งเก้าสี่สี่ หรือ พศสองสี่แปดเจ็ด แต่ท้องฟ้าและอากาศไม่เป็นใจ ต้องเลื่อนมาเป็นวันรุ่งขึ้นแทน คือวันที่ หก มิถุนายน ในเช้ามืดของวันดีเดย์ การเข้าโจมตีก็ได้เกิดขึ้น ฝ่ายนาซีก็ไม่ได้ปล่อยให้ทหารพันธมิตรเข้ามาโจมตีเฉยๆนะคะ มีการตั้งรับอย่างดี ทหารนับแสนแบกอาวุธกระสุน วิ่งออกจากปากเรือยกพลขึ้นบก ลุยน้ำทะเลและวิ่งเข้าหาคมกระสุนที่สาดออกมาจากปากกระบอกปืนของฝ่ายนาซีที่อยู่บนฝั่งอย่างบ้าคลั่ง ทหารส่วนใหญ่เสียชีวิตขณะที่วิ่งออกจากปากเรือตามที่ได้ฝึกมา ทหารทุกนายที่เหยียบชายหาดตะเกียกตะกายหาที่กำบังซึ่งไม่มีอะไรให้บัง ศพทหารเริ่มกระจายเกลื่อนชายหาด ศพแล้วศพเล่า ตั้งแต่เช้ามืดผ่านช่วงสาย เที่ยง บ่ายและค่ำ กระสุนปืนและระเบิดทำงานปลิดชีพของทหารทั้งสองฝ่ายไม่ขาดระยะ มันเป็นวันที่แสนจะยาวนานสำหรับทหารมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น นาย จนถูกเรียกว่าวันที่ยาวนานที่สุดหรือ The Longest Day ซึ่งเหตุการณ์นี้ได้นำมาสร้างเป็นภาพยนตร์โด่งดังทั่วโลกครั้งแล้วครั้งเล่า ท่านใดสนใจก็หามาดูได้ค่ะ และหาดที่ได้รับความสูญเสียมากที่สุด คือหาด Omaha ตรงนี้ ไม่มีตัวเลขที่แน่นอนแต่ประมาณไว้ที่ ห้าพัน ถึง หกพัน นาย ซึ่งเป็นตัวเลขรวมของผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บและผู้สูญหายในท้องทะเล อนุสาวรีย์หน้าหาดเตือนให้เรารู้ว่าที่นี่มีการสูญเสียครั้งใหญ่ หากเราไม่รู้ความเป็นมาของหาดก็คงนึกว่าเป็นหาดริมทะเลปกติทั่วๆไป ที่มีผู้คนมาเล่นน้ำพักผ่อนในวันอากาศดีๆ สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่บนชายหาดซึ่งจะเห็นได้เป็นระยะๆคือปูนซีเมนต์แท่งยาวๆฝังตัวในทราย แต่ไม่รู้ว่าคืออะไร อยากจะเดินไปดูใกล้ๆ แต่เกรงว่าจะเป็นการรบกวนคนมาพักผ่อนค่ะ สุดชายหาดจะมีลานจอดรถและสะพานยื่นไปในทะเลให้เดินชมวิวได้ ชมวิวของชายหาดและยืนไว้อาลัยกับเหล่าทหารที่เสียชีวิตที่นี่เสร็จแล้ว ก็คงจะต้องจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ